กราบสวัสดี FC อ.น๊อตตี้ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้วันที่ 30 กันยายนพุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้อาจารย์อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่ได้เปิดแล้วนะครับเปิดตั้งแต่วันที่ 28 นะครับใครจะมากราบไหว้ขอพรได้เลยนะครับวันนี้อย่างเช่นเคยเขาก็มาใครอยากได้หวยลาวอยากได้ฮานอยวันนี้ฝากแชร์ก่อน นะครับฮานอยลาววันนี้ฝากแชร์พรุ่งนี้คืนนี้นะครับ3 ทุ่มเรามีนัดกันจุดธูปรัฐบาลไทยงวดก่อนเข้า 90 เต็มๆออมสินเข้า 57 กับ 60 เต็มๆวันนี้จีนบ่ายแตก 3 ตัวในกลุ่มนะครับ จีนบ่ายแตก 3 ตัวในกลุ่ม อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ ใครอยากเข้าห้อง VIP นะครับอาจารย์จัดโปรโมชั่นปลาร้า3 ขวด 180 บาท 6 ขวด 280 บาท 1 ลัง 470 5 ลังแค่ 1,700 หรือไปทางวัตถุมงคลองค์พญาเล็บคุด399 บาทได้เข้าห้อง VIP ทุกราคาได้เข้าห้อง VIP ดีที่สุดก็เป็นเหรียญปู่ใหญ่ล้วนล้นฟ้าดวงที่1 999 บาทได้เข้าห้องที่ดีที่สุด คืนนี้อย่าลืมนะทางช่อง YouTube อาจารย์ก็จะเอาคลิปมาลงให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้จะมาจุดธูปขอฮานอย อาจจะเป็นฤกษ์ดีวันนี้จะขอฮานอย แล้วก็ ลาวเพื่อจะเอาทุนไปซื้อรัฐบาลพรุ่งนี้คลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่น ตำหนักก็เปิดแล้ววันนี้ผู้คนก็ต่างมากราบไหว้ศรัทธาขอพรพรุ่งนี้เราจะเป็นเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีครับขอคนละ2แชร์ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมไปฟังเพลงเทวดาเดินดินนะครับตอนนี้อาจารย์อาจจะอ่านไลน์ช้าบ้างเพราะว่า อาจารย์ติดธุระนะครับอาจารย์บอกไว้ว่าถ้าถูกหวยพรุ่งนี้อาจารย์จะตีรถไปน้ำท่วมนะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศขอพรสักนิดนึงก่อนที่ เราจะ ไปดูธูปหวยลาวกันนะครับโหบรรยากาศก็ สุด อู้ เดินชนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์วันนี้อาจารย์จะพาไปชมที่ถ้ำนาคานะถ้ำนาคาเราเข้ามาบริเวณด้านใน ดู โอ้โหสวยมากมุมนี้ปู่กับย่าเป็นไงเป็นไง มุมนี้เป็นไงครับสวยไหม โอ้โหสาธุบารมีสาธุบารมีครับขอให้เฮงขอให้รวยนะครับเปิดแล้วนะมาชมได้นะ แล้วเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น ภายในถ้ำ เนี่ยเป็นพ่อปู่ใหญ่เป็นอาจารย์แหม่มเจ้าของสำนักครับ ขอพรได้นะโอ้โหสาธุบารมีสาธุบารมี ด้านในก็เนี่ยเหมือนที่อาจารย์เดินเลย นะ มีรอยพระพุทธบาทมีน้ำตกสีทอง ข้างนี้ก็มี องค์พ่อปู่ สวยนะครับสวยนะมาเที่ยวชมได้นะครับกราบไหว้ขอพรได้เลยที่ตำหนักนะ โอ้ผู้คนมามากมายก็นำเงินนำอะไรมาต่อทำบุญกับอาจารย์ สาธุปู่เอ้ยมือก็คือ ทุกหวยเด้อหวยลาวหวยฮานอยแล้วก็มือนี้พร้อมแล้วก็มืออื่น094นะปู่นะสาธุรัฐบาลไทยสาธุให้ลูกศิษย์ลูกหลานเอ้ปลดหนี้ในโควิด สวยครับป่ะโอเคเดี๋ยวเราไป เอาฮานอยเอาลาวกันดีกว่าเนาะโอ้โหอาจารย์ก็พาเดินชมรัวๆนะครับบรรยากาศก็ โอ้โหสวยงามโอ้โหเห็นไหม ยังไงนะโอเคนะครับป่ะเราไปเอาลาวเอาฮานอยกันครับเอาปากกากระดาษขึ้นมานะครับวันนี้ก็จะให้ลาวฮานอยต่อเลยก็มืดๆนิดนึงเพราะว่าอาจารย์มานั่งอับแสงนะครับก็หลบแสงนะนั่งอยู่ในป่าของปู่ นะ โอ้ยตอนเย็นเนี่ยเจอกันนะช่อง YouTube นะฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูเยอะๆกด Subscribe กด กระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะครับดูใน YouTube เนี่ยอาจารย์ได้ตังค์ด้วยนะ งวดก่อนนี้โอ้โหคนถูกเยอะ โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เอาฮานอยกันก่อน ฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้ เด่น1ฟัน1รูด1ครับฮานอยวันนี้เด่น1ฟัน1รูด1ครับ17 19 12 15 10แล้วก็16ครับฟังอีกครั้งรูด1ใครรูดได้รูดนะ1น่าจะมาล้าน17 19 12 15 10แล้วก็16ครับ3ตัวมี179 172 175คือเราเอาตัว17นี่ลากได้179 172 175อย่าลืมตัด79 72 75เล่นด้วย เม็ดเดียว7117ครับ สำหรับทูบวันนี้ก็เห็น645นะทูบปู่นะ645อ่ะลาวก็เด่น6นะทูบปู่เล่นได้ทั้งลาวและฮานอยลาวเด่น6ฟัน6รูด6ครับ64 65 45มาไป67 61แล้วก็68ฟังอีกครั้ง64 65 45 67 61 แล้วก็68ครับ3ตัวมี645 641 647 645 641 647อย่าลืมตัด45 41 47เล่นด้วยนะครับเม็ดเดียวเราชอบ64นะชอบทุบปูนั่นแหละขึ้น645นะอย่าลืมนะครับใครเข้าห้องฟรีนะลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอให้รวยเดี๋ยวตอนเย็นมี นัดไลฟ์สดหวยรัฐบาลไทยจุดธูปนะครับประมาณ3 ทุ่มใน YouTube ก็ลงประมาณ 4-5 ทุ่มนะก็เจอกันที่เพจออนอสิทธิ์ผู้ใหญ่ล่องเพจปลอมนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับสวัสดีครับ